อืม แม่ชอบหมีอ่ะ
ค่ะ
หนูก็ชอบหมูอ่ะ
โอเค
หนูชอบนี้หนูชอบ
โอเค
นี้หนูชอบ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 นี้
หน้านี้ค่ะ หน้านี้ค่ะ
เย้
ว้าว
ท้องฟ้าสวยจังเลย
ท้องฟ้าสีสวยจังเลยเนี่ยหน้าก็เขียนอย่างนี้นะคะเนี่ย ตึ๊บ
แม่สวยไม่สวย
จ้ะ หน้าลองเขียนให้แม่ดูสิคะ
แม่ถึงที่มือ
โอเค ไหนหน้าลองเขียนดูสิ อืม หน้าเขียนสวยจริงด้วยอะ
แต่แม่เขียนไม่สวย
จ้า
แม่เขียน
โอเค อืม สวยจริงๆด้วย สวยค่ะ
ต่อไปก็เอาช้างค่ะ
ต่อไปก็อะไรนะ
เอาช้างค่ะ
อันนี้อะไรคะ
อ้าวอ้าว
รุ้ง
สวยแล้ว
รุ้ง
บุ้ง
รุ้งกินน้ำ
บุ้งกินน้ำเล่นโบ
เรนโบว์ เรนโบว์
เล่นโบ
เรนโบว์มีกี่สีคะ
สี สีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าสี
อืมสีน้ำเงิน
สีนะ สีนะสีม่วง
สีม่วงค่ะ โอเค ต่อไปพา พาพี่อะไรนะ พี่อะไรคะ
ต่อไปพี่กระต่าย
พี่กระต่าย พี่แรบบิท
พี่ลิปิ
พี่แรบบิทไป
ปลา แม่ปลา
ค่ะ
มีนี่ด้วย
ค่ะ
มี
โอเค
ไม่ยาก พี่น้ำบีกันนะ
พี่แรบบิท แรบบิทสี
หนูเป็นกระต่าย
แรบบิทสีอะไรคะ
จะเป็น ถ้าเป็นสีชมพู
ชมพูภาษาอังกฤษพูดว่า
แต่ว่าหนูไม่เป็นชมพูเลยหนูเป็นไก่สีเหลือง
จ้ะ แรบบิทสีชมพู ชมพูภาษาอังกฤษพูดว่าไงคะ
พิง
Pink สี pink
นะ อันนี้เรด อันนี้
Red
อันนี้นะ
or orange
orange
yellow
yellow green
blue
blue
purple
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 แม่ไง
เอ๊ะ
อันนี้ก็มีพิงไง
เขียนกันค่ะ
หน้าก็มีพิง
จ้าเขียนกันค่ะ เสร็จแล้วนี่นา
เอาไม่ใช่เอา
เสร็จแล้ว เมื่อกี้ไปที่ Rabbit แล้วค่ะ
เฮ้ เอาไม่ใช่
อืม
ค่ะ
โอเค ต่อไปอะไรคะ
ต่อไปก็เอากบ
กบ กบ frog frog.